สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอแกมช่อง GamiiZ one อีกแล้วค่ะ จะบอกว่าช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นวิกฤตของน้องแกมเลยทุกคน เพราะถ้าใครเคยดูวิดีโอรีวิวรองพื้นของแกมมานะคะ จะทราบว่าแกมเป็นคนที่มีผิวหน้ามันมาก มันแบบทอดไข่ดาวได้เลยตัวเธอ อยู่ดีๆผิวหน้าก็แห้งมาก หน้าน้องแกมอะลอกมาก คือเป็นขุยเต็มไปหมดเลย ปากแห้ง คอแห้งด้วยนะคะ กินน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หายแห้งเนี่ยค่าฝุ่น PM สองจุดห้า คือพุ่งพรวดหนักมากแม่ เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะแพ้อากาศหนักมาก ใช้อะไรหน้าก็ไม่รับแล้วนะจุดๆนี้นะคะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเห็นหน้าตัวเองแล้วแบบจิตตกอะทุกคน เราก็พยายามแบบไม่เปิดหน้าต่างเลย แล้วก็เปลี่ยนแมสที่ใช้ด้วยนะ แต่ประเด็นคือใส่แมสเนี่ยสิวมันก็เห่อะอีกอะทุกคน รอยดำตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ คือเกิดมาจากสิวทั้งนั้นเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพผิวดูดีกว่าเดิมเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราไปเจอเจลตัวนี้มาทุกคน เจลมะรำมะรำมะรำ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 ไม่ใช่ละ นี่นะคะจะเป็นเจลบำรุงผิวมะรุมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสรรพคุณ five in one เลยนะทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่องรอยแดงรอยดำจากสิวเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ช่วยลดริ้วรอย ช่วยลดความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น เราอยากได้อะไรที่ฉ่ำน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะยกเจลบำรุงผิวมะรุมตัวนี้ให้เป็นองค์แม่ของน้องไปเลย แล้วนอกจากให้ความชุ่มชื้นแล้วตัวนี้ทำให้รอยสิวจางไวขึ้น รอยสิว รอยดำรอยแดงรอยไหนก็เอาอยู่ใครที่มีรอยแห้งเกาะตรงสิวนะคะ ทารองพื้นแล้วเป็นคราบนะ ใช้ตัวนี้คือหมดกังวลเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู skincare routine ของแกมกันค่ะ เราจะมาเตรียมผิวกันก่อนเข้านอนนะคะ แกมอะชอบสกินแคร์ของ Jula's herbs มากๆ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาติ คือส่วนใหญ่สารสกัดที่เขาใช้อะจะเป็นมาจากผลไม้ไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะรุมลำไยเป็นต้นนะ มีความรู้สึกว่าอ่อนโยนต่อผิวรู้สึกปลอดภัยเวลาใช้เขานะ เจลบำรุงผิวมะรุมตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้เช้าเย็นหลังจากที่เพื่อนๆล้างหน้าแล้วนะคะ นี่คือน้องแกมก็ทำความสะอาดผิวมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้ผลขึ้นไปอีกเมื่อใช้คู่กับเจลแต้มสิวดอกดาวเรืองตัวนี้นะคะนี่นะคะ เป็นเจลใสๆเลยแกมชอบงานเจลแต้มสิวตรงนี้นะ คือเขามีส่วนผสมของ เอ เอช เอ บี เอช เอ นะคะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ ที่ว่าจะไม่ทำให้ผิวระคายเคืองแต้มอันนี้ไปบางๆ วันรุ่งขึ้นอ่ะเขาจะทำให้สิวเราแบบประทุเลยทุกคนนี่แกมจะทิ้งตัวนี้ไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วเดี๋ยวเราจะล้างออกนะคะ มาถึงพระเอกของเรานะคะ เจลบำรุงผิวมะรุมนะ จะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะซึมเข้าผิวเลย เหมือนเป็นน้ำเลยนะคะ ชอบกลิ่นตัวนี้มากเลย เป็นกลิ่นสมุนไพรแบบอ่อนๆ ไม่เตะจมูกนะคะนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อที่แบบไม่เหนียวเนอะหนะไม่เพิ่มความมันไว้บนผิวนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนดึกมากแล้วทุกคนถึงเวลาที่น้องแกมจะต้องไปนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวไงเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะตอนเช้าค่ะทุกคนเสียงยังแห้งๆอยู่เลย เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนมาเลยนะคะเนี่ยผิวดูฟูม อิ่มน้ำสุดๆนะคะ เรื่องความอิ่มน้ำเนี่ยให้ไปเลยสิบเต็มสิบทุกคนดูนะคะ เมื่อวานเนี่ยจะมีรอยสิวที่แบบดูแดงๆเหอะๆนะคะ ตอนนี้เขาก็แห้งแล้วก็ยุบตัวลงแล้วนะคะอยากจะแต่งหน้านะคะ เราก็จะมาลงเจลมะรุมเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆลงก่อนแต่งหน้าจะทำให้เครื่องสำอางทนนานขึ้นล็อกเมคอัพของเรานะคะ เจลมะรุมตัวนี้นะคะ ใช้เดี่ยวๆรอยสิวก็ยุบเหมือนกันนะ แต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วนะทุกคนเวลาลงรองพื้นบางๆเนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นรอยสิวแล้วดีงามมากน้องแกมชอบ มาดูส่วนผสมของเขาหน่อยดีกว่า เพราะว่าส่วนผสมของเขาก็เด็ดเหมือนกันนะคะ แน่นอนอยู่แล้วมีส่วนผสมของมะรุมนะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระลดเลือนจุดด่างดำนะคะบำรุงผิวที่แห้งนะคะ ให้คงความชุ่มชื้นอ่อนนุ่มแล้วก็อ่อนเยาว์ค่ะ ส่วนผสมต่อไป alpha arbutin นะคะ ช่วยลดฝ้าลดจุดด่างดำที่เกิดจากแสงแดด มีส่วนผสมที่ช่วยในการปรับสีผิว ลดการเกิดจุดด่างดำที่มากับวัยของเราสุดท้ายนะคะมีส่วนผสมของอะโลเวราช่วยให้ความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ลดรอยดำจากสิว ไม่ทำให้ผิวหมองคล้ำ แล้วก็ให้ผิวฉ่ำน้ำนะคะ ซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้นถูกมาก แล้วถ้าใครใช้แล้วถูกใจนะคะ สามารถซื้อไซส์เต็มได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกันนะคะ ราคาที่เอื้อมถึงได้นะคะแกมใช้เขาทุกวันเลยได้ดู ไอ จี Story ของแกมนะคะ ด้วยความที่ว่าเรายุ่งมากเราไม่มีเวลาทำอะไรเลย แต่ว่าได้ตัวนี้ก็คือช่วยชีวิตแกมได้เยอะมากนี่มาก็คือใช้ตัวเดียวจบเลย สามารถกู้หน้าของแกมได้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองสกินแคร์ตัวนี้นะคะ เดินตรงไปที่เซเว่นใกล้บ้านคุณได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ